สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ขอเชิญชวนนายจ้างและลูกจ้าง สมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดสระบุรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และสามารถส่งใบสมัครพร้อมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ไปยังสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่เลขที่ หกเจ็ดสามทับหนึ่ง ถนนพิชัยรณรงค์สงคราม ตำบลปากเพรียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี หรือทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ สระบุรี แอท เลเบอร์ ดอท เมล ดอท จีโอ ดอท ทีเอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สามหกสองหนึ่ง สองห้าห้าสาม
ต่อไปเป็นรายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์ คงสุจริต สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ออกตรวจการดำเนินการป้องกัน แก้ไขและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในนามศูนย์ประสานงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงแรงงานระดับจังหวัด เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ เขตพื้นที่อำเภอวังม่วง และอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี จำนวน สิบ แห่ง ลูกจ้างจำนวนรวม แปดพันสองร้อยห้าสิบหก คน
จากการตรวจติดตามพบว่าสถานประกอบการมีมาตรการป้องกันและแก้ไขและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วเช่น มีการคัดกรองลูกจ้าง ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานประกอบกิจการ สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือจัดสถานที่สำหรับล้างมือภายในสถานประกอบกิจการให้กับลูกจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ได้ขอความร่วมมือนายจ้าง ลูกจ้าง รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า หรือโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ สถานที่ทำงาน รวมทั้งสถานที่ให้บริการแก่ลูกค้า ผู้มาติดต่อหรือประชาชนทั่วไป เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือรายงานข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ตามช่องทางนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน